สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง Family Bike Shop ครับผม วันนี้เรากลับมาในหัวข้ออยากอัพชุดล้อเสือภูเขาวินเทจนะครับแต่ว่างบน้อยงบมีจำกัดนะฮะอัพตัวไหนได้บ้างนะครับอยากไปเล่น 11 speed แล้วนะอยากต้องอัพชุดล้อด้วยนะครับผมวันนี้ผมจัดสเปคมาให้เพื่อนๆกันแล้วนะครับผมสำหรับชุดล้องบประหยัดนะครับโอเคไปดูกันนะฮะว่าจะได้ตัวไหนนะครับดุมนะครับเป็นดุม ARC นะผมของจีนนะแต่ว่าเป็นระบบที่ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับของใหม่กิ๊กมี2สีสีเงินสีดำนะครับเรื่องของวงล้อนะผมก็จัดเป็นสเปคอารยานะครับ2วง 2,200 บาทนะตัวนี้ก็ต้องใช้เป็น 36 รูนะครับผมเป็นตัว VP20 สีเงินนะครับสวยงามแน่นอนนะครับ ซี่ลวดค่าแรงนะครับรวมแล้วนะครับชุดล้อนี้จะอยู่ที่ 5,570 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหน้าหลังเลยนะครับยังไม่รวมยางนะก็สำหรับใครที่สนใจชุดล้อตัวนี้สามารถ inbox เข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมเราสามารถดำเนินการขึ้นล้อให้ไปภายในประมาณ 2-3 วันนะครับผมหากใครที่ต้องการ มาประกอบที่ร้านก็สามารถยกรถเข้ามาได้นะครับผมสำหรับใครที่อยู่ไกลต่างจังหวัดก็สามารถจัดส่งได้ครับชุดล้อชุดละ 300 บาทนะครับผมค่าจัดส่งนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยเจอกันบ๊ายบาย